ต๊อบจ๊อบดม
เราระบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อี คิว ครับมีอะไรอยากระบายกับเราวันนี้ครับผมขอแบบจี๊ดๆหนักๆเลยเกี่ยวกับใช่
โอ้ จี๊ดจี๊ดหนักๆนะฮะ จี๊ดจี๊ดหนักๆเอาล่าสุดเลยดีกว่าครับ
อ่ะทำไมอ่ะ
หน้าตาหล่อไม่สู้เพื่อนครับ
เฮ้ยมันได้อยู่
โอ้โหไม่ได้เลยพี่หน้าแบบหวานมากเกิดมาหน้าตาแบบพี่
มันไม่ใช่ข้อดีเหรอ
ไม่รู้ดิไม่รู้ แต่ว่าถ่ายรูปออกมาแต่ละทีนี่หน้าแต๋วมากเลย รับตัวเองไม่ได้
จริงเหรอแล้วเราเป็นเราเราเป็นไหม
<laughs> จริงๆพี่ ไม่ไม่ใช่
ไม่ได้เป็น จริงเหรอเห็นไปเล่นกล้ามตลอด
ไม่รู้
เพราะว่าพวกเล่นกล้ามส่วนมากมักจะเป็นจริงๆบางคนแต่เราไม่ได้อยู่หนึ่งในนั้น
<laughs> ไม่บางบางคนพี่เป็นบางคน ยกเว้นผมเถอะ
อ๋ออันนี้คือระบายเรื่องหน้าตาคือไม่อยากบาดลองเอาไว้หนวดไว้เขาเอาของพี่สักเส้นไหม
ใช่ ไม่เอาหรอกพี่แบบนี้
เอาไปปลูกถ่ายไหม
โอ้โหพี่
อ่ะอันนี้อันนี้สั้นไปหรือจะเอาข้างล่างข้างล่างของพี่ยาวมาก
อันนี้พี่ โอ้ข้างล่าง
จริง
แค่นี้ แค่นี้ยังแค่นี้แล้วพี่ แล้วข้างล่างมันจะขนาดไหนเนี่ย
โอเคโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
เราระบาย
สวัสดีครับน้องแทนครับ
สวัสดีครับ
นี่พี่อยากรู้ว่าในในทั้งหมดนี้เราเรียนมัธยมคนเดียวหนักใจไหมหนักใจมี
ใช่ครับพี่ หนัก
มีเวลานี่ต้องน้อยกว่าคนอื่นแน่นอน
หนักใจเรื่องเข้าแถวพี่
ทำไมอ่ะ
คือ อาจารย์จะกักอะไรกันนักหนาพี่แบบ กักแปดโมงครึ่งปุ๊บถ้าเลยเวลาปุ๊บสมมติเพื่อนเข้าแถวเสร็จใช่ไหมครับหน้าเสาธงปุ๊บพอเข้าห้องกันปั๊บ
ครับอ่า
แปดโมงครึ่งมากักผม
เออ
ให้ผู้ปกครองมาเซ็นถึงจะเข้าได้พี่เพื่ออะไรพี่ดูดิ
เพื่ออะไร
พ่อแม่ผมก็มีงานทำแบบ
โรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนอะไรครับโรงเรียนอะไร
น่าโรงเรียน
เขาก็รู้ๆกันอยู่คือโรงเรียนนั่นแหละ
ก็นารีนุกูลครับผม
อ๋ออาจารย์อะไรครับที่กลับครับผม
ก็ท่านท่านรองครับผม
ท่านรองเออ
ไม่ได้ชื่อครับผม
โอ้ท่านรองคืออยากให้เวลาสักถ้าเราเลือกได้
นายรองครับผม สิบโมงครับผม
สิบโมง
ค่อยมากักแถวดีกว่าครับผม
เข้าแถวดีกว่า
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือเรื่องระบาย
เพราะว่าใช่ครับผมอยู่แล้วครับผม
อ๋อเรื่องสาวๆแล้วครับพี่อยากรู้บ้างเรื่องนี้
สาวๆก็ไม่ค่อยมีครับผมแต่ว่าเต็มโรงเรียนเฉยๆครับ
โอ้ ผมไม่เชื่อ พี่ได้ข่าวว่าไปเที่ยวฝั่งนู้นบ่อยมากเลย
ก็ ฝั่งไหนพี่
ฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นน่ะ
ฝั่งหน้ามอพี่
ใช่
ผมก็นิดนึงครับผมไปกับพี่ครับพี่ชวนไปครับผม
เอาไปกับพี่พี่ชวนไปก็เลยไปปฏิเสธไม่ได้
ใช่ครับพี่บังคับพี่พี่บังคับ
เรื่องครับใจจริงก็ไม่อยากไป
ใจจริงก็ไปครับผม
โอเคขอบคุณมากครับคุณแผนครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ
เราระบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมีอะไรอยากระบายครับเห็นว่าบ่นบ่นหลังกล้อง
เหนียวไก่ครับพี่
ทำไมครับมีเรามีประเด็นอะไรกับเขา
คือไม่ได้มีประเด็นพี่ แต่ประเด็นคือผมทำคลิปตั้งนานยังไม่ดังเท่าเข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 าครับ
อ่า เอาใหม่เอาใหม่เข้าเข้าเขาเลยนะ
เท่าเขาครับพี่
เข้าเขา
ผมทำทั้งเต้นทั้งโยกทั้งย้ายทำทุกอย่าง
ทั้งร้อง
ทุกอย่างครับพี่สู้เขาไม่ได้เลยเขาเหนียวไก่หายแค่ถุงเดียว
เออ แล้ว เออทำไมวะ
นั่นน่ะดิผมก็งง
สรุปใครเอาสรุปหมามันกินใช่ไหม
ใช่ครับผม
หมามันกินใช่ไหม
ได้ใช่ครับพี่เบื่อมากครับพี่
เลย เราต้องทำคลิปที่แบบว่าเลทๆนิดนึงจริงๆของเรา
ยังไงพี่ให้พี่สอนได้ไหมครับ
โอ้ไม่ได้ต้องเรื่องให้พี่บอยพี่บอยเนี่ยพี่บอยเขาไม่อยู่
อ๋อพี่พี่อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวให้แกมาแล้วแกมาสอนพี่
ได้ได้อันนี้คือเหนียวไก่
เหนียวไก่จริงๆพี่
ดังไม่สู้เขาเลย
ผมพยายามแล้วพี่ผมว่าวันหลังผมจะแก้ผ้าแล้วพี่
พยายามได้ไหม เอออันนั้นน่ะได้อันนั้นน่ะได้
จริงเหรอพี่
ได้จริงๆเชื่อ
โกได้เป็นบางกลุ่มมาดิพี่
เฮ้ยเชื่อพี่มันได้เดี๋ยวพี่จะช่วยแชร์ให้
เราระบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุดหล่อของเราวันนี้เรามีเรื่องอะไรที่อึดอัดอยากจะบ่นอยากจะระบายฮะ
ครับผม โอ้ ผมขอบ่นเรื่องสรีระตัวเองพี่
ทำไมพี่ว่ามันก็ดูดีนะวันนี้เราดูดีมากเลย
จะบอกว่ามันเป็นภาพลวงตาครับพี่เพราะว่า
จริงเหรอ
ไปประกวดเนี่ยอย่างผมเนี่ยประกวดร้องเพลงนะพี่
เออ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 
หลายเวทีแล้วเขาจะบอกว่าเฮ้ยคนนี้ทำไมมันอ้วนเตี้ยจังเลยวะ
อ้วนตรงไหนวะ
โอ้พี่ผมบอกพี่แล้วมันเป็นภาพลวงตา
เหรอ คือตอนนี้เราพยายามคำแมวอยู่
ใช่ ขมแมวพี่ขมแมวคือบอกว่าความสูงเนี่ยผมมีเคล็ดลับนะครับสำหรับใครที่อยากสูง
อ่าเป็นเคล็ดลับที่บอกท่านผู้ชมไปเลยฮะมีอะไรบ้างฮะ
ใช่ใช่ใช่พี่ ก็ไปหาที่ที่เสริมส้นนะพี่
ที่สุดเอานี่
ใช่ใช่
อันนี้คือเสริมเสริมอันนี้เท่าไหร่ฮะอันนี้เท่าไหร่
เสริมมาพี่ประมาณสิบเซนได้ครับ
ให้ตายเถอะ
สุดยอดป่ะพี่
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยตอนแรกเรามาเราก็ดูดีอยู่นะอันนี้พี่บอกพี่ไม่เชื่อว่าเราเสริมส้นนะเนี่ยจริงเหรอ
โอ้จริงเหรอพี่มัน
จริงเหรอ
มันจะดูไม่ออกครับเพราะว่าผมจะบอกเลยว่าความลับของซุปตาแต่ละคนเนี่ย
เออมันเอ้ยมันต้องมีความลับ
อ่าจริงๆพี่มันเป็นจริงๆ
เออเออ
ตั้งแต่เดอะสตาร์นี่ลิดกันคือแบบนี่
จริงเหรอ
ใช่
ตัวจริงตัวจริงก็ประมาณนี้
ตัวจริงก็โอ้ยเท่าๆกันเลยพี่
เท่ากันอ๋อนี่คือเรื่องที่อยากระบาย
ใช่ครับ ใช่ครับจะบอกว่าโอ้ย
คืออยากสูงอีกสักหน่อยหนึ่ง
ถ้าสูงอีกสักหน่อยนี่ผมไปฆ่าณเดชน์เลยพี่บอกเลย
โอ้ยเคฆ่าอะไรเหรอ
ฆ่าเลยพี่ปาดคอฆ่าเลย
ฆ่าของเลย
เราระบาย
พี่บอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับหัวเราะทำไมหัวเราะทำไม
เจอหน้าเจอหน้า เจอหน้าพี่แล้วผมขำ
ขำแล้วมึงคิดว่ากูเจอหน้ามึงแล้วกูอยู่เฉยๆได้เหรอครับ
มีอะไรอยากระบายพี่วันนี้ขอขอขอหนึ่งยก
เอาหนึ่งยกเลยใช่ไหม
หนึ่งยกหนึ่งเกี่ยวกับอะไรก็ได้
เอาเป็นเรื่องราวที่ดูดูอาจจะเห็นเป็นแบบนี้แต่ดูมีสาระ
อ๋อ
เป็นห่วงเรื่องการศึกษาของประเทศไทย
โอ้ยพี่ห่วงเรื่องการศึกษา
ใช่
สุดยอดเลยผมผมเพิ่งเห็นเนี่ย
ไม่คือ
มันเปล่งประกายมาในหัวใจพี่
คือพี่รู้จักเองไง
อ๋อ
เออ
คือดูจากผมแล้วคือไม่ไหวแล้วตอนนี้
ดูไม่เหมือนมีการศึกษาไง ไม่มีการศึกษาอะไรประมาณเนี้ยอ่ะ
อาตาตาตาอ่ะ
คราวนี้เราเราเรากำลังนึกถึงไปตอนสมัยวัยเด็กทันไหมพวกวิชากพอ
อ่าทันทันผมทันทัน
สลน สปช
ทัน
คสช
อันเดียวออกอันเดียวออกเอาเลยแค่สามพอ
อ๋อ อ่ะ สามอัน
อ่า
แต่ละอย่างเนี่ยมันมีวิธีการเรียนรู้ไปในตัวเหมือนกับการสร้างเสริมความจะต้องโตไปในอนาคต
อือฮึ
สปชที่พูดถึงในเรื่องการประสบการณ์ชีวิตที่ต้องออกไปเจอรอบรอบนอก
ชีวิตสร้างเสริม ใช่
นะครับสลนนี่พูดถึงในการพัฒนา อี คิว
อืม
ศิลปะอะไรพวกนี้กพอนี่เหมือนกับว่าเราอะไรนะ
ใช่ พวกงานบ้านหรือเปล่า
สร้างอาชีพอะเตรียมตัวสร้างอาชีพสมัยนี้มีเรียนไหม
เออเออ
มีไหม
ผมไม่รู้นะมีไหมไม่มี
ไม่มีแล้วเหรอ
สมัยสมัยพวกเรายังเป็นจักสานอยู่เลยจริงๆยังยังมีเรียนอยู่
กลายกลายเป็นวิชาอะไร อ๋อ สมัยนี้เขาเรียนอะไร วิชา social network
ใช่วิชาโหลดคลิปโหลดคลิปที่โดนบล็อก
อ่าอ่าอันนั้นมึงก็ล่ะ <laughs> นะฮะ
ไม่ใช่ความจริงอันนี้คือคลิปที่มัน
จริง
ฮะ
ก็มึงอาศัยฮัดได้กูอยู่
แล้วก็พี่มาขอกับผมเลยผมเตรียมไว้ให้ข้างหลังเนี่ยอย่าลืมเอาแล้วกัน
ขอบคุณเฮ้ยขอบคุณมากครับน้องโอ้ย
ผมครับผมครับ
รักน้องมากเลยเออเออเออเนี่ยเรื่องมีแค่นี้ก็ลองไปหาดูบางทีว่าตอนนี้มันมีการเรียนอะไรเนี่ยก็เรียนรู้เอา
อ๋อ อยากให้เด็กศึกษานี่
ทั้งใช่ทั้งทั้งด้านนอกด้วยด้านในด้วยเรื่องของ
ไม่ใช่ว่าแค่แบบในในหนังสืออย่างเดียว
อ่าข้างนอกก็ต้องต้องเจอเพราะนั่นคือชีวิตจริง
เออ ใช่ข้างนอกต้องเจอใช่ครับ
ครับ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 
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
BIGchannel
ครับผมสำหรับตัวผมนะครับผมคำว่า BIGchannel คือยิ่งใหญ่อลังการครับ
สำหรับตัวผมนะคือความมันความสนุกครับผม
สำหรับผมนะครับคือความสดและใหม่ครับ
สำหรับผมนะครับ ผมคิดว่ามันคือการครีเอทีฟแล้วก็คนอุบลรุ่นใหม่ที่มาร่วมสร้างสรรค์ในจังหวัดอุบลของเราครับ
ครับผมในรายการนี้นะครับผมก็จะเห็นพวกเรานะครับทั้ง ห้า คนไปออกแคมปัสมินิคอนเสิร์ตนะครับผมที่ตามโรงเรียนต่างๆเลย ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน
นารีนุกูลครับ
ลือคำหานวารินชำราบครับ
โรงเรียนวารินชำราบครับ
แล้วก็ล่าสุดนะครับคือสองโรงเรียนครับโรงเรียนพิบูลแล้วก็โรงเรียนเดชอุดมครับ
ครับ
ใช่แล้วครับ รับรองเลยว่าบรรยากาศแต่ละโรงเรียนเนี่ยต่างกันเนาะพี่เนาะ
ใช่
แล้วก็พวกเราทั้ง ห้า คนเนี่ยก็จะมีลุคที่แตกต่างกันตามโรงเรียนแต่ละโรงเรียนด้วย
ใช่ครับ
อย่างเช่นคนที่เด่นที่สุดเลยคือพี่บิ๊กบอสครับ
ใช่ครับ
ทำไมครับทำไม
จะรั่วมากเลยครับ
คือจะบอกก่อนว่าคนที่เสียงกรี๊ดที่แบบมาเด่นสุดคือน้องแทนแล้วก็พี่พี่กาย อ่า แล้วทีนี้พี่บอสต้องหาอะไรมาสู้ครับ ซึ่งจะบอกว่าพี่บิ๊กบอสมีท่าเด็ดครับ
ใช่ครับ
ยังไงนะครับพี่
ตั้งใจดูไว้ดีๆนะครับ
ครับผม
เพราะจะไม่เห็นง่ายๆนะครับ
พวกเรา นะครับ
Big Channel ครับผม
ซึ่งท่านี้นะครับ รับรองเลยว่าท่านใดใครพบเจอเนี่ยครับผมจะต้องกรี๊ดแตกแน่นอนไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดง และก็สาวๆประเภทสองประเภทสามทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับผมโอ้หลายประเทศเลยนะพี่
เป็นเป็นขวัญใจครับ
ทุกประเภทเลยดีกว่า
ครับผม
ทุกประเภทจริงๆครับจะบอกเลยครับว่าต้องไปติดตามในคอนเสิร์ตของพวกเราครับผมมีหลากหลายแน่นอน
ใช่ครับ ครับผม
ครับผมก็ฝากติดตามผลงานพวกเรานะครับผ่านทางช่อง BIGchannel ครับ
และอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท big channel ดอท in ดอท ที เอช นะครับ
ครับผมแล้วผมขอฝากแอปพลิเคชันดีๆครับแอปพลิเคชัน BIGchannel ครับผมสำหรับคนใช้สมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือระบบ iOS ครับผม search ไปว่า BIGchannel ครับผม
ครับ
ครับผมแล้วก็ขอฝากติดตามแฟนเพจของเราด้วยนะครับ BIGchannel Official นะครับ แล้วก็ Instagram ของพวกเรานะครับ BIGchannel นะครับ
Big Channel
Big Channel
BIGchannel.
สวัสดีครับพี่รัฐครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้มีอะไรอยากระบายครับ
มีครับคือผมทำ
ของหนักของหนักของ
นิตยสาร
ครับ
i Speed i Style
เอ่อ
Mac นะครับ มีทีมงานผมเนี่ย ลูกน้องนะที่ทำงาน
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนร่วมงานใช่ไหม
เป็นลูกน้องเลยเป็นลูกน้องเลยทำงานแต่ละคนไม่ขยันทำงานกันเลย
ไม่ใช่เพื่อนร่วมงานนะ ครับ
ไม่ขยันทำงาน คือผมสั่งอะไรก็ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยทำก็ช้า
ครับ
แต่เมื่อไหร่ถ่ายนางแบบ
นี่เลยประเด็นสำคัญ
ถ่ายนางแบบพร้อมใจ พี่ครับผมว่างนะครับ พี่พี่จะใช้ผมไหมเออ ตลอดเลยแบบ คือไม่ได้นัดก็มา
คือ คือต้องการร่วมงานมาก
เออ ไม่ได้นัดก็มา
คือไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับเงินแล้ว
เออเฮ้ยพี่ไม่ไม่มีให้ผมไม่เป็นไร
ตอนนี้รายการนี้ไม่เกี่ยว
ผมทำด้วยใจโอ้โหแบบเป็นคำที่ซึ้งมาก พี่ซึ้ง พี่ซึ้งดังหัวใจมาก
เดี๋ยวมีกล้องอยู่ตรงนี้แล้วครับแพนเข้าไปหาคนด้านหลังกล้องนะฮะ
ก็พี่พี่พี่ก็อยากขอบคุณน้องๆนะครับ ที่ทำงานเราด้วยใจนะครับ แล้วมากันแน่นขนาดมากในช่วงถ่ายนางแบบนะครับ
อืม
อืม
ปกติในทีมงานเรากี่คนครับพี่
เอ่อ ยี่สิบสามสิบสี่สิบประมาณหกเจ็ดแปดคนครับ
คือหกเจ็ดแปดคนบางงานนี้บางงานคือไม่บางครั้งก็มาไม่มาบ้าง แต่ว่าถ้างานงานพวกถ่ายพวก
อ่าใช่
เอ็ม ซี พวกพิตตี้เนี่ย
โอ้ถ่ายนมได้มาเลยครับ
ถ่ายนมเลยมาเลยใครมาคนแรกครับผม
ถ่ายนมมาเลยครับ อ่าพิตตี้ครับ
ไม่ใช่
<laughs> ใช่
ทีมงานทีมงานพี่ป้อมหรือเปล่าครับพี่ป้อมมาคนแรกครับ
อ่า <laughs> ในเบื้องหลัง
อะไรผมสัมภาษณ์อยู่ ไม่เกี่ยวกับกู
<laughs> อ๋อก็แต่ละน้องๆแต่ละคนก็มีความรับผิดชอบเขาก็ทยอยกันมาตามตามเวลาที่นัดนะครับก็ไม่มีใครไม่มีใครมาช้าเลยสักคน
อ๋อ อ๋อแต่ คือคือต้องมาก่อนอยู่แล้ว
นะครับ โอ้โหมากางเต็นท์รอเลยครับตรงสถานที่เวลานัดก็จะมาก่อน
ทีมงานพี่นี่คุณภาพมากเลย
ใช่ครับคุณภาพสุดยอดมากนะครับ
อันนี้คือเรื่องที่อยากระบาย
<laughs> ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับพี่รัฐครับขอบคุณครับ
ครับโอเคครับ
เราระบาย
สวัสดีครับพี่สองครับวันนี้พี่มีอะไรอยากระบายกับกล้องผมหน่อยพี่
สวัสดีครับ ก็มีเรื่องหนึ่งฮะล่าสุดเลย
ทำไมพี่
วันอังคารที่ผ่านมา
อ่า
คือ จะไปขอนแก่นกันกับหัวหน้า
อ่า ครับแล้ว
เขานัดตีห้า
พี่ไปตีสี่
โอ้ยระดับนี้แล้วเราต้องไปก่อนเวลา
ครับ
ตั้งนาฬิกาปลุกตีสามครึ่ง
ตีสามครึ่งโอ้ยตื่นแน่นอน
น่าดังปุ๊บกดปิด
ดักปึ๊บ เฮ้ยอีกสักสิบห้านาทีก็ได้ใช่ไหม
เอ้ย ตั้งตั้งเผื่อไว้หลายรอบไงเออเฮ้ยตีสี่ปลุกอีก
อ๋อเป็นหลายชั้น อ่า
กดปิดอีกปุ๊บตื่นมาอีกทีตีห้าครึ่ง
ครับ ตีห้าครึ่ง
ชิบหายแล้วครับแปรงฟันได้ รีบขี่มอไซค์ออกมา
ครับ
ไม่ทันครับ
อ่าแล้วแล้วเขาไม่รออ่ะพี่เขาไม่เขาไม่เฮ้ยพี่สองอยู่ไหนเนี่ยเขารอกันเนี่ยเขาไม่โทรมาเหรอ
เขาไม่โทรมาครับไปถึงโทรไปไปไปถึงโทรไปหาหัวหน้าไง
อ่า
ผมมาถึงแล้วนะครับ
หัวหน้า
มีคำคำหนึ่งว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรคือเฮ้ยเขารอกันอยู่
พี่ขับเองก็ได้มันคือคำที่ที่อึดอัดมากจริงๆถ้าด่ามาแบบยาวๆอุ๊ยจะไม่อะไรขนาดนี้
อันนี้แบบทำให้เราเรารู้สึกเจ็บจี๊ดข้างในรู้สึกผิดให้แบบสำนึกเอง
อันนี้เจ็บ ใช่ทุกวันนี้นายก็งอนอยู่
เราระบาย เราระบาย
ต๊อบจ๊อบดม